สามีจ้ำอ้าวไปแล้วค่ะ เจอ 9 บาท นู่นได้แล้วค่ะ จิมบีน จิมบีน เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้นานมากๆแล้วค่ะ ที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้วารุตากับแฟนจะไปเดินเก็บขวดกันค่ะ ชายหนุ่มมีถุง วารุตาก็มีถุง เดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้วารุตาจะได้เงินกลับบ้านกันสักเท่าไหร่ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนชิลๆในวันนี้ค่ะ หนุ่มไปทางนี้ วารุตามาทางนี้ค่ะ อุ้ยใครทำถังขยะล้ม บรรยากาศวันนี้ก็จะบอกว่าเงียบเหงาก็ไม่ใช่ ก็ยังมีผู้คนอยู่บ้างนะคะ บรรยากาศในประเทศเยอรมันคือตอนนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกคือสลับกันไปจนก็น่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพอย่างไรก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดของเราที่มีอยู่ไปส่งในห้างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบแรกของเราเลยค่ะ ว่าวารุตาจะได้เงินค่าขวดกันสักเท่าไหร่ รอบแรกของเราได้มาแล้วค่ะ 1 ยูโร
เดินไป
82 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ
บนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอนไว้วันวานตั้ง
ได้มาแล้วค่ะ 1 ยูโร 90 เซนต์ 75 บาทอยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเดินกันต่อเลย ไปเดินเก็บเงินตามข้างทางที่คนเขาทิ้งกันไว้ค่ะ ทางเยอรมันเองเขาก็มีโครงการปลูกต้นไม้นะคะให้กับแต่ละเมืองอย่างเช่นเมืองที่วรุตาอยู่นี่เขาตั้งใจว่า
เรา ป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลง
1,000 ต้นเลยนะคะที่เราจะช่วยกันปลูกเพื่อที่จะให้โลกของเรา
ตามสายลมพา ปลูกผัก
ได้กลับคืนความชุ่มชื้นมาเหมือนดั่งเดิมค่ะ
สวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน
วรุตาก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกต้นไม้
เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ
ช่วยโลกแล้วก็ช่วยเราด้วยค่ะ แล้วก็วรุตาคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะมาร่วมโครงการนี้กับเราด้วยกันนะคะ
ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆของวา
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่อยู่ในโครงการ 1,000 ต้นปลูกต้นไม้เพื่อช่วยเมืองที่วรุตาอยู่ค่ะ
รุตา
ต้นไม้ที่นี่นะคะ ถ้า เขามาปลูกนะคะ เขาจะไม่เอาต้นเล็ก เขาจะเอาต้นสูงประมาณ 3 เมตร 4 เมตรขึ้นไปเอามาปลูกเหมือนกับเอาไม้ล้อมมาปลูกเลยค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
ดอกแบล็คเบอร์รี่เต็มไปหมดเลยค่ะ
มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง
ฝั่งทางนี้ก็ขาวไปหมด
มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง
สามีจ้ำอ้าวไปแล้วค่ะ
บทเพลงพอเพีย
เจอ 9 บาท
ง
นู่นได้แล้วค่ะ
ของวารุตา
จิมบีนจิมบีน เอาใส่กระเป๋าแล้วชายหนุ่ม ได้9 บาทดีใจแล้วนะเธอ กลับบ้านกันค่ะวันนี้ได้เงิน 75 บาทกลับบ้าน ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ดีกว่าที่เราจะ มือเปล่ากลับบ้าน
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
ขอเก็บ3 บาทก่อนค่ะนี่ค่ะ
มิตรภาพริมทาง
วรุตาเจออีก3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ
ไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ
เมื่อกี้สามีได้9 บาทวรุตาได้3 บาท เก็บกันรัวๆเลยจ้า
บอกกับตัวเองเรื่อย
อย่างไรดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกับเราทั้งคู่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ธรรมะ สอนตน